นี่คือ RTAF Sky Force ช่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร รีวิวและเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินรบ เครื่องบินฝึก และเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆ ให้กับทุกคนที่สนใจโดยเฉพาะผู้ที่ติดตามกองทัพอากาศไทยและการพัฒนาศักยภาพการป้องกันประเทศของเรา ในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องบินรบที่ได้รับการพูดถึงอย่างต่อเนื่องและถูกจับตามองจากหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ FA-50 Fighting Eagle ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เบาที่มีสมรรถนะสูงและได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ทั้งในฐานะเครื่องบินรบหลักของบางประเทศ และในฐานะเครื่องบินฝึกต่อเนื่องสำหรับการเตรียมความพร้อมนักบินสู่เครื่องบินขับไล่ล้ำสมัย FA-50 พัฒนามาจากตระกูล T-50 Golden Eagle ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างเกาหลีใต้และบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาจุดเริ่มต้นมาจากการออกแบบเพื่อเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูง แต่ด้วยศักยภาพของตัวแพลตฟอร์มทำให้สามารถดัดแปลงให้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาที่มีขีดความสามารถสูง จนกลายเป็นรุ่น FA-50 ที่เรากำลังพูดถึงกันในวันนี้ เครื่องบินรุ่นนี้มีน้ำหนักเบาแต่เต็มไปด้วยความคล่องตัว สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท 1.5 หรือราวๆ 1,837 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินซูเปอร์โซนิกอย่างแท้จริงเครื่องยนต์ที่ใช้คือ General Electric F404 ซึ่งมีแรงขับที่เพียงพอให้ตัวเครื่องบินทะยานขึ้นไปได้รวดเร็วและตอบสนองต่อการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นสำคัญของ FA-50 ก็คือระบบอาวุธที่ครบครันแม้จะเป็นเครื่องบินขับไล่เบาแต่สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ปืนกลอากาศขนาด 20 มิลลิเมตรไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น เช่น M-9 Sidewinder AGM 65 Maverick และยังสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีแบบ JDAM ได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีจุดแข็งในการบรรทุกอาวุธได้มากถึง 4,500 กิโลกรัมผ่านจุดติดตั้งใต้ปีกและลำตัวหลายตำแหน่ง ซึ่งเพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจรบหลากหลายรูปแบบ ในด้านอิเล็กทรอนิกส์การบิน FA-50 มาพร้อมกับเรดาร์ที่มีความสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและมีความแม่นยำสูง ระบบคอมพิวเตอร์การรบที่ล้ำสมัยทำงานร่วมกับจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit ทำให้นักบินสามารถควบคุมและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินลำอื่น ๆ หรือศูนย์บัญชาการได้ทันทีซึ่งเพิ่มขีดความสามารถด้านการรบแบบเครือข่าย ในมุมมองขององค์การออกแบบ FA-50 ยังคงรูปร่างและโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 ทำให้มีสมรรถนะการบินที่ยอดเยี่ยม สามารถทำภารกิจได้ทั้งการสกัดกั้น การโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนทางอากาศ ระบบการควบคุมการบินใช้ Fly by Wire ที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินเป็นไปอย่างเสถียรและมีความปลอดภัยสูง โดยเฉพาะเมื่อทำการบินในสภาพที่ซับซ้อน ในปี 2026 FA-50 ได้ถูกพูดถึงอย่างมากในหลายประเทศที่กำลังมองหาเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพในราคาที่ไม่สูงเกินไป หลายกองทัพอากาศกำลังพิจารณาเครื่องบินรุ่นนี้เพื่อใช้แทนเครื่องบินรบที่เก่าและหมดอายุการใช้งาน เนื่องจากมันมีทั้งต้นทุนการซื้อที่ต่ำกว่ารุ่นใหญ่ๆอย่าง F-16 หรือ Rafale และยังมีต้นทุนการบำรุงรักษาที่ประหยัดกว่าในระยะยาว อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือความเหมาะสมของ FA-50 สำหรับประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัด แต่ยังต้องการเครื่องบินที่สามารถป้องกันน่านฟ้าและปฏิบัติการเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปตะวันออกเริ่มหันมาให้ความสนใจมากขึ้น และบางประเทศก็ได้มีการจัดซื้อเข้าประจำการเรียบร้อยแล้ว หากเรามองในมุมของกองทัพอากาศไทย FA-50 ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกจับตามองเช่นกัน เพราะด้วยความคล่องตัวและศักยภาพในการรบที่เพียงพอเหมาะสมกับภารกิจในภูมิภาค แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่าจะเข้ามาแทนที่เครื่องบินรุ่นใด แต่ด้วยสภาพเครื่องบินขับไล่ปัจจุบันที่บางส่วนใกล้จะหมดอายุการใช้งาน การมองหาแพลตฟอร์มใหม่ที่มีความสมดุลระหว่างราคาและประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในส่วนของความสามารถด้านการฝึกบิน FA-50 ก็ยังคงรักษาความเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงได้อย่างเต็มที่ เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาจากแพลตฟอร์ม T-50 ที่ออกแบบมาเพื่อฝึกนักบินเข้าสู่เครื่องบินขับไล่จริง นักบินสามารถเรียนรู้จาก FA-50 ได้ทั้งในด้านการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง การใช้อาวุธจริง และการควบคุมระบบรบที่ซับซ้อน จึงถือว่าเป็นการลงทุนที่ได้ทั้งประสิทธิภาพด้านรบและด้านฝึก ในเชิงเทคนิค FA-50 มีระยะทำการบินประมาณ 1,850 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมได้เพื่อเพิ่มพิสัยการบิน การบินขึ้นและลงสามารถทำได้แม้ในรันเวย์ที่ไม่ยาวมาก ซึ่งเป็นข้อดีที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจในสนามบินทหารขนาดกลางหรือฐานบินชั่วคราว เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ FA-50 อาจไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเท่ากับเครื่องบินล่องหนรุ่นที่ 5 อย่าง F-35 แต่ในแง่ขององค์การใช้งานจริงและภารกิจที่ต้องการความคุ้มค่า เครื่องบินรุ่นนี้กลับตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจน การมีเครื่องบินจำนวนมากในงบประมาณที่ต่ำกว่าก็ทำให้กองทัพสามารถสร้างความแข็งแกร่งด้านกำลังรบได้รวดเร็วขึ้น อีกหนึ่งความน่าสนใจคือการที่ FA-50 กำลังมีการพัฒนาต่อยอดเช่นการติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่การปรับปรุงระบบอาวุธให้รองรับขีปนาวุธระยะไกลมากขึ้น รวมถึงการพัฒนาให้รองรับภารกิจหลากหลายยิ่งกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีศักยภาพในการพัฒนาไปอีกไกล ไม่ได้หยุดอยู่ที่ขีดความสามารถในปัจจุบัน สรุปแล้ว FA-50 Fighting Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาที่ผสมผสานคุณสมบัติการฝึกและการรบไว้ในลำเดียว ด้วยความเร็วเหนือเสียงความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลาย ระบบการบินที่ทันสมัยและราคาที่จับต้องได้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายกองทัพอากาศทั่วโลกกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในปี 2026 และน่าจะยังคงมีบทบาทสำคัญในตลาดเครื่องบินรบอีกยาวนาน ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์รีวิวเกี่ยวกับเครื่องบินรบและข่าวสารด้านกองทัพอากาศ อย่าลืมกดติดตาม RTAF Sky Force เพื่อไม่พลาดข้อมูลอัปเดตใหม่ๆ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไปกับเราในอนาคตครับ